ต่อไปนี้เพื่อนๆ สามารถสร้างพินอินได้อัตโนมัติ จากข้อความภาษาจีนยาวๆ ด้วยเว็บไซต์ Chinese by May ของช่องเราได้เลยนะคะ พัฒนาโดยครูเมย์ของเรานั่นเองค่ะ และที่สำคัญคือมันง่ายมากๆ แค่ 1 คลิกเท่านั้นเองค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการสร้างพินอินง่ายๆ แค่ 1 คลิก มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆ เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ซึ่งวางไว้ให้ด้านล่างคำอธิบายด้านล่างแล้วนะคะ ลองกดดูได้เลยค่ะ พอเข้ามาถึงหน้าเครื่องมือแล้วเนี่ย ก็แทบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะขั้นตอนง่ายมากๆ ขั้นตอนที่ 2 คือการเตรียมข้อความภาษาจีนที่เราต้องการจะแปลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบ้านยาวเหยียด เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ หรือข้อความที่เราก๊อปปี้มาจากแชทเพื่อนก็ได้เลย จากนั้นก็เอาข้อความเหล่านั้นมาวางหรือเพสต์ลงในช่องว่างขนาดใหญ่ที่เตรียมไว้บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ และนี่คือขั้นตอนสำคัญที่สุด และเป็นที่มาของคำว่า 1 คลิกค่ะ เมื่อเพื่อนๆ วางข้อความลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มองหาปุ่มสีสวยๆ ที่เขียนว่า แปลงเป็นพินอินค่ะ พอเรากดปุ่มนี้คลิกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ว้าว ข้อความภาษาจีนที่เราเพิ่งวางลงไปเมื่อกี้ ก็จะมีพินอินปรากฏอยู่ด้านบนของตัวอักษรจีนทุกตัวเลยค่ะ รวดเร็วทันใจเหมือนเสกได้เลยใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ที่แสดงจะแสดงข้อความต้นฉบับ พร้อมกับพินอินในสีที่ต่างกันนะคะ ซึ่งแบ่งตามโทนเสียงทั้ง 4 เสียงค่ะ ข้อดีคือเวลาที่เราฝึกอ่านจะง่ายต่อการโฟกัสนั่นเอง ส่วนตัวของมินนี่มองว่าสีสวยแบบพาสเทลนี้ทำให้น่าอ่านขึ้นมากค่ะ แต่จุดบกพร่องของเครื่องมือนี้ อาจจะยังไม่สามารถแยกเสียงวรรณยุกต์ให้กับอักษรจีนที่มีการอ่านหลายเสียงได้ทั้งหมดนะคะ เพราะนี่คือเวอร์ชันทดลองใช้ค่ะ May Laoshi และทีมงานเร่งมือพัฒนาให้อย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆ ข้อสังเกตเพื่อแก้ไขปัญหาอักษรจีนที่มีการอ่านหลายเสียงก็คือ วิธีใช้งานก็อย่าลืมดูบริบทของประโยคนั้นๆ ด้วยนะคะ ถ้าเข้าใจก็จะสามารถเลือกเสียงที่ถูกต้องได้แม่นยำขึ้นค่ะ เครื่องมือสร้างพินอินของเราใช้งานได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย และใช้ได้ทั้งบนมือถือและคอมพิวเตอร์เลยนะคะ สะดวกสุดๆ ไปเลยค่ะ มินนี่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ ลองใช้เครื่องมือนี้เวลาที่ต้องอ่านข่าวภาษาจีน อ่านนิทาน หรือแม้กระทั่งเวลาที่คุณครูสั่งการบ้านมาเป็นบทความยาวๆ ค่ะ มันจะช่วยประหยัดเวลาในการทำความเข้าใจคำศัพท์ไปได้เยอะมากๆ เลยค่ะ สรุปง่ายๆ นะคะ อยากได้พินอินใช่ไหมคะ แค่ 1. เข้าเว็บ 2. วางข้อความ 3. กดปุ่มสร้างพินอิน แค่ 1 คลิกเท่านั้นเองค่ะ ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ วันนี้หวังว่าเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ นี้จะเป็นประโยชน์และทำให้การเรียนภาษาจีนของเพื่อนๆ สนุกและง่ายขึ้นมากเลยนะคะ อย่าลืมลองเข้าไปใช้เครื่องมือสร้างพินอินของเราดูนะคะ แล้วถ้าเห็นว่าดี มีประโยชน์ ก็ช่วยกันแชร์บอกต่อเพื่อนๆ ที่เรียนภาษาจีนคนอื่นๆ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเคล็ดลับดีๆ รอบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ